สวัสดีค่ะ ชื่อเอแคลร์อยู่สถจุฬาค่ะ ก็สอบเข้าสถาปัตย์ใช่ไหมคะ ก็คือเล็งไว้ว่าจะเข้ารอบ 3 รอบ 3 เนี่ยก็คือจะต้องสอบ PAT4 แล้วก็สอบวิชาการ 3 วิชาก็คืออังกฤษฟิสิกส์แล้วก็เลข เราก็ต้องเตรียมตัวทั้ง 4 อย่างเนี่ยแบบว่าไปพร้อมกัน แต่ว่าส่วนที่มีเปอร์เซ็นต์ที่มันแบบว่าเยอะๆใช้เลือกยื่นได้หลายที่ก็คือ PAT4 PAT4 เนี่ยก็คือเรียนที่ Art Studio ก็คือเรียนทุกอาทิตย์มาเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าเขาก็จะมีการบ้านให้ แล้วก็ต้องแบบว่าฝึกทำโจทย์ หรือว่าเรียนในห้องตรงไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอันไหนเราแบบว่าไม่ถนัดหรือว่าทำได้ไม่ดีอ่ะ ก็คือก็ต้องหาฝึกทำเพิ่ม หรือว่าแบบว่าการบ้านที่เขาให้มาก็ทำให้ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านวิชาการก็ให้เรียนมาเรื่อยๆ ก็คืออย่าทิ้งแบบว่าอะไรสักอันเลย แต่ว่าอันไหนที่แบบว่าไม่ถนัดจริง ๆ ก็อาจจะแบบว่าไม่ต้องไปโฟกัสมาก <laughs> ก็คือเก็บอันที่แบบว่าเราทำได้ดีให้มันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วงใกล้สอบแล้วอะอยากให้ลองทำข้อสอบเก่าพร้อมกับจับเวลา แล้วก็ดูว่า part ไหนเราทำเร็ว part ไหนเราทำช้า อันที่ทำช้าก็พยายามเร่ง speed อันที่ทำเร็วก็แบบว่าเร็วมากๆแล้วก็ดีแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พวกข้อสอบเก่าอะไรเงี้ยก็สำคัญเพราะว่าบางอย่างอะมันก็แบบว่าออกซ้ำคล้ายๆเดิม แล้วก็ พยายามดูว่า part ไหนอะทำยังไงมันถึงจะได้คะแนนเยอะ มันก็จะมีเทคนิคเฉพาะอันอย่างเช่นแบบฝนน้ำหนักอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความแบบว่า contrast กันอันไหนเข้มก็เข้มไปเลยอันไหนอ่อนก็อ่อนไปเลย หรือว่าตีบวิธีการวาดยังไงให้มันสวยให้มันเต็มวิธีการแบบว่าทำให้มันได้คะแนนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามดูว่าแบบข้อสอบเก่าแนวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อสอบวิชาการอ่ะจริง ๆ แล้วแบบว่าพอเราลองทำอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าแบบตัวเองอ่ะทำได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ก็คำนวณไว้เลยก็ได้ว่าถ้าเราทำวิชาการได้ประมาณนี้PAT4เราควรได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย